ตอนนี้ที่ตุรกีก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง อากาศเนี่ยกำลังดีเลยค่ะ แต่ค่อนไปทางหนาว อากาศก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบสอง องศากล้วยกับอาริฟอยากจะมาปิกนิกก็เลยชวนพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็น้องๆมาด้วยแม่ย่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่น่ะจะเตรียมอาหารเอง ส่วนกล้วยกับอาริฟแค่เตรียมอุปกรณ์มาต้มชาก็พอแล้ว เราก็เลยเอาเตาแก๊สปิกนิกกาต้มชา ชาดำตุรกีกับพวกแก้วช้อนมาค่ะ สถานที่ปิกนิกที่เรามากันจะอยู่แถวฝั่งบ้านกล้วยกับอาริฟก็จะออกมานอกเมืองที่อยู่ติดกับภูเขา บรรยากาศดีมาก แถมยังมีเครื่องเล่นสนุกๆด้วย สถานที่ปิกนิกก็จะมีซุ้มเป็นโต๊ะไม้ แล้วก็มีเตาปิ้งย่างให้ซุ้มละหนึ่งเตาไปเลย แต่วันนี้เรามากินแค่อาหารเช้า ไม่ได้ใช้เตาปิ้งย่างนะคะกล้วยกับอาริฟก็มาถึงก่อนพ่อปู่แม่ย่า เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้กว่า ก็พอดีแหละ เราจะได้มาต้มชารอทุกคน เพราะว่าชาน่ะต้องใช้เวลาต้มสักพักเลย ชาที่เราจะต้มก็คือชาดำ เป็นชาที่คนตุรกีดื่มกันทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นแหละค่ะ ดื่มทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาว ยิ่งอาหารเช้าน่ะก็จะต้องกินควบคู่ไปกับการดื่มชาดำด้วยเสมอ กาต้มชาตุรกีจะมีสองชั้น ชั้นบนจะเป็นชาดำต้มแบบเข้มข้น ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นน้ำร้อนเฉยๆ เวลาเทชาใส่แก้วเนี่ยก็จะต้อง mix กันค่ะ เดี๋ยวมาคอยดูตอนเทชานะคะ ระหว่างนี้เราสองคนก็จะมานั่งกินลมชมวิว ชมบรรยากาศสถานที่ปิกนิก รอพ่อปู่กับแม่ย่าแล้วก็น้องๆมากัน นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำทุกคนก็มากันแล้ว โจเซฟก็ช่วยพ่อแม่ถือของมาด้วย น่ารักมาก โอ้โห ของเต็มเลย นี่อาหารมื้อเดียวใช่ไหมเนี่ย นี่ค่ะแม่ย่าของกล้วยก็มาแล้ว ตามด้วยน้องชายคนรอง น้องคนที่สามก็เดินไปก่อนโจเซฟแล้วนะ อาริฟมีน้องชายทั้งหมดสามคนค่ะ และคนสุดท้ายที่มาถึงก็คือพ่อปู่ bye bye ทักทาย เอฟ ซี ด้วยค่ะพ่อปู่ พอมาถึงแม่ย่าเห็นว่าผึ้งน่ะมันเยอะมาก ก็เลยบอกทุกคนย้ายซุ้มดีกว่า ทุกคนก็เลยช่วยกันขนของไปไว้อีกซุ้มหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันก็คือซุ้มนี้ บรรยากาศดีๆแต่ว่าผึ้งน่ะมันเยอะจริงค่ะ ผึ้งน่ะมันเป็นตัวคล้ายๆกับแมลงวันเลย มันจะเป็นตัวผอมๆ มันไม่ต่อยนะคะ มันจะตามกลิ่นอาหารมามากกว่า มาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแม่ย่าน่ะทำอะไรมากินบ้าง อย่างแรกเลยก็คือแป้งทอดที่คนตุรกีเรียกว่าพิชิ มันจะคล้ายๆกับปาท่องโก๋เหมือนของไทยเราเลยกล้วยน่ะชอบมาก ขาดไม่ได้เลยก็คือชีส ยิ่งมีหลายๆแบบก็ยิ่งดี มะกอกดองเนี่ยก็ห้ามขาด นี่ก็คือลูกฟิกอ่อนสีเขียวเชื่อมค่ะ ซอสมะเขือเทศเข้มข้นผัดกับน้ำมัน กับน้ำผึ้งเอามาจิ้มขนมปังด้วย แล้วก็จะต้องมีผักสดๆเอามากินด้วยนะ เพื่อตัดความเลี่ยน ก็คือมะเขือเทศกับแตงกวา แล้วก็พริกหวานอ่อนๆ ระหว่างที่แม่ย่ากำลังหั่นผัก น้องๆก็ออกไปเดินเล่นในสนามเพื่อฆ่าเวลากัน ยังค่ะยังไม่หมด ยังมีไข่ผัดกับพริกหยวกแล้วก็มะเขือเทศที่คนตุรกีเรียกว่าแม่แนแมน แล้วก็ขนมปังซิมิตที่เป็นหน้าเป็นตาของตุรกีอีกด้วย ขนมปังของเรามีถึงสามแบบเลยนะ มะเขือเทศกับแตงกวาหั่นเสร็จก็ต้องโรยเกลือเพื่อความนัว ส่วนชีสแม่ย่าก็จะเอาออกมาเทใส่จาน แม่แนแมนก็ตักใส่จานด้วย นี่ก็คือพริกหวานที่กล้วยบอก กรอบอร่อยไม่เผ็ดเลยค่ะ และอาหารเช้าของพวกเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทานแล้วจ้า น่ากินมาก แต่ก็ยังกินไม่ได้ เพราะว่าต้องเสิร์ฟชาดำซะก่อน อาริฟกับน้องคนรองก็จะเป็นฝ่ายบริการเทชาดำให้พวกเรา ดูค่ะ ผึ้งมาก่อกวนอีกแล้ว การเทชาดำของตุรกีก็จะต้องเทชาดำที่อยู่บนกาบน เทลงไปในแก้วก่อน ขั้นตอนนี้ถ้าใครชอบแบบเข้มๆ ก็เทชาดำใส่ลงไปเยอะๆได้เลย แต่โดยปกติแล้วก็จะเทลงไปประมาณ สาม สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วค่อยเทน้ำร้อนที่อยู่ในกาล่างเทตามลงไปเลยค่ะส่วนแก้วใบใหญ่สุดนั่นก็คือแก้วของพ่อปู่แกจะชอบดื่มแก้วใหญ่ตลอดของโจเซฟน้องก็จะดื่มนมช็อกโกแลตปกติชาดำต้องใส่น้ำตาลลงไปด้วยจะได้ดื่มง่ายขึ้นเพราะว่าชาจะมีรสขมมากแต่บางคนก็ไม่ใส่เพราะว่าชอบรสขมตอนนี้กล้วยก็ดื่มชาจนชินละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกินก็ต้องมาถ่ายรูปครอบครัวเก็บไว้เป็นที่ระทึกกันก่อนสิพวกเราโอเคถ่ายรูปเสร็จก็เริ่มกินกันได้เลยโจเซฟน่ะน้องจะชอบกินโบโลน่ากับพวกไส้กรอกฮอทดอกแบบสุดๆไปเลยค่ะส่วนตัวกล้วยก็จะกินแป้งทอดของโปรดก่อนเลยเป็นอันดับแรกพอเริ่มกินไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นผึ้งก็บินมาตอมอาหารพวกเราเต็มไปหมดเลยค่ะดูสิคะเยอะมากจากที่จะมากินอาหารเช้ากันแบบชิวๆกลับต้องมากลายเป็นกลุ่มคนผู้ประสบภัยจากผึ้งโมโหหิวซะงั้นกินไปก็ต้องเอามือปัดผึ้งไปด้วยพ่อปู่บอกว่าทนไม่ไหวแล้วโว้ยแกก็เลยเดินไปนั่งอยู่ซุ้มโน้นแทนตลกมากเลยค่ะน้องคนรองก็เลยปิ๊งไอเดียเอาเตาแก๊สที่กำลังต้มชาอยู่เอาขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะมันซะเลยเพื่อความร้อนจะช่วยไล่ผึ้งไปได้แล้วมันก็ได้ผลจริงๆค่ะผึ้งบินหายไปอย่างเห็นได้ชัดเลยพ่อปู่แกก็เลยกลับมานั่งกินกับพวกเราเหมือนเดิมส่วนตัวกล้วยนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกล้วยก็จะไม่ยอมหยุดกินโดยเด็ดขาดผึ้งน่ะจะมาทำอะไรกล้วยไม่ได้หรอกก็ดูอาหารแต่ละอย่างสิคะโดยเฉพาะพริกหวานมันกรอบอร่อยแบบสุดๆกล้วยหยุดกินไม่ได้เลยแต่ผึ้งมันก็ไม่ยอมไปอยู่ดีค่ะพ่อปู่ก็เลยเอาโบโลน่ามาล่อให้มันกินตรงนี้แล้วมันน่ะก็ชอบโบโลน่ามากกว่าน้ำผึ้งซะอีกมันไม่ยอมกินน้ำผึ้งเลยมันมารุมกินโบโลน่าจนหมดไปหลายแผ่นเลยค่ะพ่อปู่
ค่ะ ปู่ ของ
influ ของกล้วยแกก็เลยอดใจไม่ไหวขอถ่ายวิดีโอผึ้งกินโบโลน่าเอาไปลงช่องด้วยระหว่างที่พวกเรากินอยู่ก็มีน้องหมาน่ารักขนปุกปุยมาทำหน้าอ้อนขอกินอาหารด้วยพวกเราก็เลยแบ่งอาหารที่เรากินไม่หมดเอาให้น้องหมากินเยอะเลยโจเซฟเวลาเห็นน้องหมาทีไรน้องก็อยากจับอยากเล่นอยากแบ่งอาหารให้น้องหมากินตลอดคนตุรกีก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะเขาจะรักสัตว์เอ็นดูสัตว์มากโดยเฉพาะกับน้องหมาแล้วก็น้องแมวยิ่งน้องแมวยิ่งรักมากเอ็นดูมากเลยค่ะอย่างกับราชาราชินีเลยนะเคยได้ยินข่าวไหมคะว่าตุรกีน่ะคือเมืองแมวมันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะพออาหารเริ่มย่อยพวกเราก็เลยจะพากันไปเล่นสไลเดอร์สีสันสดใสขนาดยักษ์ซึ่งเป็นไฮไลท์ของสถานที่ปิกนิกแห่งนี้นี่ไงคะตรงนี้แหละแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่เราจะต้องเดินขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะได้สไลด์ลงมาดูสิมันเป็นเนินเขาขึ้นไปไกลมากมาถึงจุดนี้กล้วยกระท้อเลยค่ะแต่น้องๆน่ะก็คือวิ่งไปเดินไปชิวกันเหลือเกินส่วนอาริฟก็ต้องมาลำบากเข็นกล้วยขึ้นภูเขาอีกแล้วกว่าจะขึ้นมาได้หอบแล้วหอบอีกแต่พอขึ้นมาแล้วมองลงไปดูวิวด้านล่างมันก็คุ้มค่าเหนื่อยจริงๆค่ะวิวสวยจึ้งมากบวกกับสีสันสดใสของสไลเดอร์ด้วยมันก็เลยทำให้วิวช่างสวยงามเหลือเกินกล้วยกับโจเซฟก็จะเล่นสองคนนะคะค่าเล่นก็จะอยู่ที่คนละเจ็ดสิบลีลาหรือว่าเจ็ดสิบบาทเด็กกับผู้ใหญ่ก็จะราคาเท่ากันเล่นแค่รอบเดียวสไลด์ลงไปก็คือจบโดยที่เราจะนั่งห่วงยางแบบนี้มันจะมีที่ให้มือจับทั้งสองข้างแล้วก็ต้องยกขาเอาไว้ด้วยนะจากนั้นพนักงานก็จะสไลด์พวกเราลงไปแบบที่เห็นพอเล่นจริงนะมันก็คือน่ากลัวมากๆเลยค่ะกล้วยเนี่ยร้องกรี๊ดเสียงดังลั่นป่าแบบนี้เลย ขอบอกเลยว่ากล้วยน่ะอายมากเลยค่ะ แล้วคนแถวนี้ก็น่าจะได้ยินเสียงกล้วยหมดเลย
ค่ะ
มันดูเหมือนสนุกนะคะ แต่มันน่ากลัวจริงๆ แล้วดูโจเซฟสิคะ น้องน่ะก็มาล้อกล้วยใหญ่เลย ว่ากล้วยทำเสียงแบบนี้ พอเดินมาถึงซุ้ม น้องก็มาเล่าให้พ่อแม่ฟังแบบละเอียดยิบเลยค่ะ ว่าไปทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ยังล้อเลียนกล้วยเหมือนเดิม ดูเขาทำท่าสิคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กล้วยด้วยนะ ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ